เรายังไม่เคยได้ข้อมูลว่ามีการเผาเลยนะ
ไม่ได้เผานะคะอย่างมากคืออะไรคะ
เพราะว่า ที่เราเจอก็คือเวลาเขาตรวจเจอเชื้อโควิดที่ตู้สินค้านะครับหรือว่าที่ขีบห่อกล่องสินค้าเนี่ย
อืม
เขาจะกักสินค้าปุ๊บแล้วเขาก็จะพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ
อื
นะถ้าเจอที่ตู้หรือที่หีบห่อนะพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ
ม ค่ะ
นะก็ยังไม่เคยเห็น
ยังไม่มีเผานะ <chuckles> ค่ะ
ว่าเผายิ่งถ้าเป็นของจากเรายังไม่เคยมี
อาค่ะ
นะครับส่วนใหญ่เขาก็พ่นฆ่าเชื้อแล้วถ้าเขาแน่ใจว่าพ่นฆ่าเชื้อแล้วสวอปใหม่ไม่เจอก็เข้าได้
อืม
นะหรือบางกรณีเขาก็ตีส่งกลับ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเขาก็จะห้ามสินค้าจากบริษัทนั้นนะเฉพาะบริษัทนั้นเข้าเป็นเวลาประมาณ7 วัน
7 วันอืม
7 ถึง14ขึ้นอยู่กับเจอเป็นครั้งที่1 2 3หรืออย่างไร นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้มีมาตรการไปยังบริษัทอื่นทางประเทศอะไรยังไงนะครับเพราะนั้นของเราเอง
ค่ะ อืม
ก็เคยเจอแค่ บริษัท2บริษัทครั้ง2ครั้งนะครับแล้วก็พอผ่าน7วันไปเคลียร์ได้ก็ส่งกลับไปได้เหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ทีนี้ตรงนี้มันส่งผล
อันนี้คือมาตรการจีนครับ
ค่ะทีนี้มันส่งผลต่อปัญหาล่าสุดไหมเพราะมันก็มีรายงานว่าเหมือนกับว่าเขาพอเขาคุมเข้มเสร็จปุ๊บเนี่ยมันทำให้รถที่เราขนส่งสินค้าไปที่ผ่านทางลาวไปทางจีนเนี่ยมันไปคาอยู่ที่ด่านค่อนข้างเยอะเลยนะคะค่ะ
ครับ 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 ครับก็พูดถึงผลไม้เป็นหลักแล้วกันนะครับว่าเพราะว่าผลไม้ล่าสุดเราส่งไปทางบก
ค่ะ
ประมาณ2ใน3ส่งไปทางเรือประมาณ1ใน3นะครับจริงๆส่วนหนึ่งก็เป็นมาจากว่าทางเรือเนี่ย
ค่ะ
ตู้คอนเทนเนอร์มันขาดแคลน นะครับ
อืม
ทางเรือก็เลยไปได้น้อยลงก็ แล้วประกอบกับทางบกคือทางถนนมันไปได้ดีนะก็ไปได้เยอะขึ้นคราวนี้เวลาไปทางบกเนี่ย
ค่ะ
มันจะผ่านประเทศอื่นก่อนก็คือถ้าเส้นทางหนึ่งก็คือไทยออกทางภาคอีสานนะไปผ่านลาวเวียดนามแล้วก็เข้าจีน นะครับแต่ถ้าขึ้นทางเหนือคือทางเชียงรายก็จะผ่านลาวแล้วก็เข้าจีน
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นตัวคนขับรถก็จะมีมาตรการในการเปลี่ยนคนขับรถเพราะนั้นคนขับรถที่ขับเข้าจีนส่วนใหญ่จะเป็นคนเวียดนาม หรือคนลาวแล้วแต่เส้นทาง
อืม
นะครับเขาก็จะมีมาตรการว่าตัวคนจะไปได้ถึงจุดไหนหรือยังไงคนจะต้องตรวจ
ค่ะ
ATK นะครับคนถ้าเจอเชื้ออะไรเงี้ย มาตรการพวกนี้ก็มีผลบ้างในการทำให้ เกิดการแออัดที่ด่าน
ค่ะ
ชายแดนนะครับด่านชายแดนจีนเพราะว่าตัวคนบางทีก็ถูกกักหรือบางทีคนขับรถขาดแคลน
อื
นะครับแต่ว่าพอไปเช็คตัวเลขนะก็ไม่ทำให้ยอดส่งออกผลไม้เราลดลงกับเพิ่มขึ้นด้วย
ม อืมค่ะ
นะครับในช่วงโควิดเพราะว่าปี63เนี่ยเราส่งผลไม้ไปจีน100,000 ล้านตีคร่าวๆต้นๆก็ประมาณ100,000 ล้านบาท
ค่ะ
นะครับพอปี64เราเพิ่ม ช่วง11 เดือนเนี่ย
ค่ะ
เพิ่มเป็น 130,000 ล้านบาท
อืม
นะครับถ้ารวมเดือนสุดท้ายไปด้วยแต่เดือนสุดท้ายก็อาจจะไม่เยอะนักหมดฤดูผลไม้แล้วก็
ค่ะ
มากกว่า 130,000 ล้านบาทนะครับเพราะนั้นถึงแม้จะติดขัดบ้างแต่ว่า ตัวเลขส่งออกเราไม่ลดนะกลับเพิ่มด้วย
ค่ะ